สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 20 ธันวาคม 2563 นะครับ วันนี้ก็แนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ เริ่มจากคันนี้นะครับ L B2420 นะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับคันนี้ใบดันผ่าน5 165,000 บาทนะครับ คันนี้ เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เปลี่ยนกรองให้เรียบร้อยนะครับ 165,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อม คันนี้ราคา ยันมา KE1 นะครับ เก่านอกยังไม่เคยใช้งานเมืองไทยนะครับ สภาพสวย สวยๆเลยครับ 80% ได้นะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ ไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ คันนี้ราคา 95,000 นะครับ ต่อไปคันนี้ยันมา EF 352T LX นะครับ ยางหน้าใหม่นะครับ ใบดันผ่านหลังก็สภาพ 80% ตัวรถใบดันผ่าน 5 นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ สตาร์ทติดง่าย ผ่านคู่ตัวยันมานะครับ สวยๆ ใบเต็ม โฟวินขับ4นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของรุ่น 35 แรงนะครับ คันนี้ 195,000 บาทนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยยางหน้า ใหม่คู่หนึ่งนะครับ ยางหลังก็ 70% คันนี้ L Kubota L4508 DI Special นะครับ ยางหน้า 90% นะครับ ฝั่งนี้ 80% นะครับ ยางหลังก็ 70% ได้อยู่ครับ รถแห้งดีนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ผานก็ ผานพวน คูโบต้านะครับ DH225 EPO นะครับ รถ กึ่งไร่กึ่งนานะครับ ไม่มีผุนะครับ ตัวรถก็ไม่มีผุนะครับ เบาะให้ใหม่นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับไฮดรอลิกสมบูรณ์คันนี้ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ราคา 255,000 บาทนะครับ เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับคันนี้อีกคันเป็นคูโบต้า L3608 นะครับ ยางหน้าหลัง 80% สภาพประมาณ 80% ทั้ง 4 เส้นนะครับ ผานดีนะครับใช้งานนอนมาน้อยไม่รวมไม่อะไรนะครับไฟเต็ม ท้ายแห้งดีนะครับพวกจุดลูกหมากแน่นนะครับ คันนี้หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ฟังเสียงเครื่องเลยนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับไฮดรอลิก สมบูรณ์นะครับขึ้นลงเร็วนะครับ ขึ้นเร็วนะครับไม่กระตุกนะครับ คันนี้เก็บสภาพคันนี้ สภาพพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ 265,000 บาทนะครับ นี่ เครื่องแน่นเดิมๆนะครับ เก็บสีแค่คานใบมีดด้านล่างนิดนึงนะครับท้ายแห้งดีนะครับ สวยเลยนะครับเครื่องแน่นๆนะครับ คันนี้ 265,000 บาท มาดู ต่อไปนะครับคันนี้ เป็นคูโบต้า L4508 DI นะครับคันนี้ ตัวนี้ ยางหลังมีปะซีกหนึ่งนะครับ ถ้าเก็บสภาพ ถ้าตามสภาพนี้เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ไฮดรอลิกเร็วนะครับ หลังไม่กระตุกนะครับ คันนี้เช็คพร้อมใช้ ไม่ได้เก็บสีนะครับ 245,000 บาทครับ M5000 SU นะครับคันนี้ 255,000 บาทยังอยู่นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับพอดี แบตอ่อน <laughs> ไม่ได้ชาร์จ ก็เลยสตาร์ทให้ฟังไม่ได้นะครับ คันนี้ KRT 79,000นะครับต่อรองรถได้อยู่นะครับใบดันกับผาน3นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับฟังเสียงดูนะครับ เบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคันนี้ 79,000ต่อรองรถได้อยู่นะครับ ไปดูข้างหลังนะครับ คันนี้ L 2000นะครับใบดันกับผาน 3นะครับสภาพ แห้งๆนะครับเดิมๆ สีสันสวยๆนะครับคันนี้ 79,000นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับระบบสมบูรณ์นะครับคันนี้เข้าใหม่นะครับ รถเพิ่งเข้า L 22202 DTM นะครับคันนี้เป็นระบบโฟวินนะครับ คันนี้ รถก็แห้งดีนะครับ ใช้งานปกตินะครับคันนี้ โฟวินขับ4นะครับ เดี๋ยวไว้รีวิวให้ดูนะครับคันนี้ขาย ตัวรถกับหางนะครับ 85,000 นะครับ ผ่าน5ตัวรถกับผ่าน ชิ้นหนึ่ง 85,000 นะครับโฟวินขับ4นะครับ สองคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ คันนี้ 39,000 คันนั้น ตัวเปล่า 59,000 นะครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูรถฝั่งนู้น อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีนะครับ เป็นโรตารี่โชคชัยรถของใหม่นะครับ TM โชคชัย ตัวเมตร65เมตร65ราคา อยู่หน้าร้านขาย 44,000 ครับเห็นจากคลิปนี้ขาย พร้อมยอยปั่นนะครับ 42,000 บาทนะครับรับเองที่หน้าร้านนะครับ ผ่านขุดมันผ่านยกล่อง ลดราคาให้พิเศษเลยนะครับ ผ่านขุดมันจาก 11,000 บาท เห็นจากคลิปนี้บอกได้เลยนะครับลดให้1,000เหลือ 10,000 บาทถ้วนนะครับ ผ่านยกล่อง 16,000 บาท ลดให้ 1,000 เหลือ 15,000 นะครับ ตัว โรตารี่ขนาดเมตร85ราคา 49,000 ลดให้ 1,000 เหลือ 48,000 นะครับ คุยถูกคอลดให้อีกนะครับเนี่ย เห็นจากคลิปนี้บอกทางร้านได้เลยนะครับ มาดูคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับเข้าใหม่ ยัดเป็นยันม่านะครับ F28 EX นะครับ ตัวนี้เป็นยางหน้าขนาด 6.5 ขอบ 14 นะครับ ยางหลัง 11.2-24 นะครับขอบ 24 รถก็แห้งดีอยู่นะครับ เครื่องคันนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบไฮดรอลิกใบมีดยังเต็มอยู่นะครับ คันนี้เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับเบาะเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่นะครับ คันนี้ ฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ไฮดรอลิก ปกตินะครับ คันนี้เป็นแบบ เกียร์ อันนี้เดินหน้าถอยหลังนะครับ ด้านข้างนี้มี4เกียร์นะครับ ตรงนี้เป็นเกียร์ slow high นะครับเรียกว่า slow high ตัวนี้เป็น PTO มี3ระดับนะครับ1 2 3 4นี้เกียร์เข้า1 2 3 4นะครับ ใช้ได้ทุกเกียร์ นี้เดินหน้าครับ เบรกดีนะครับ ถอยหลังนะครับ เกียร์เข้าง่ายเบรกดีนะครับ นี่เกียร์ว่างนะครับ อันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ อันนี้ เบาดับ <laughs> สตาร์ทติดง่ายนะครับเหยียบคลัตช์สตาร์ท ไม่ต้องเผาหัวนะครับ เครื่องเป็นแบบ เครื่อง Direct Injection นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง8เกียร์นะครับอันนี้ ชุด four wheel แห้งดีนะครับ คันนี้ 145,000 บาทนะครับ ตัวรถไปดัน ถ้าบวกผานก็เป็น 155,000 บาทนะครับ จัดส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับเครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์นะครับคันนี้ เป็นยันมา F28 EX นะครับ สนใจก็เบอร์โทรศัพท์ 085-0876581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ สนใจ ทดลองขับได้นะครับที่ร้าน เดี๋ยวพาไปชมฝั่งนู้นนะครับ มาชมกันต่อนะครับคันนี้ รถ B2 2420 นะครับคันนี้ตัวรถใบดันผ่าน 5 นะครับ ราคา 16.5 เก็บงานพร้อมใช้นะครับ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ ถ้าไม่เอาหางก็ราคา 150,000 บาทนะครับคันนี้ B2140 คันนี้รถปีใหม่หน่อยครับ ปีจดทะเบียนปี 58 นะครับคันนี้ 160,000 บาทตัวรถใบดัน ครับ มาดูคันนี้นะครับเป็น 45 DI นะครับ ตัวรถใบดันยางประมาณ 80% นะครับยางหน้า ยางหลังก็สัก 70% นะครับ ชุดท้ายแห้งดีนะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้นะครับคันนี้ผ่าน 5 นะครับใบยังอยู่เต็มอยู่เลยนะครับ เต็มทุกใบนะครับ ปัดท้ายก็ดีนะครับ เปลี่ยนเบาะให้ใหม่เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับ245,000 บาทนะครับ คันนี้ สวยๆเดิมๆนะครับ 245,000 บาทเปลี่ยนหลังคาให้พร้อมนะครับ เช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับนี่ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ไฮดรอลิกเร็วนะครับปกติ ด้านหลังก็ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ส่วนคันนี้เป็น L5018 นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ ใบดันผ่าน 5 นะครับผ่าน 5 อันนี้ ผ่านดีนะครับไม่มี ใบเต็มทุกใบนะครับ ยางหลังประมาณ 80% ครับยางหน้า อยู่ประมาณ 50% นะครับเครื่องเกียร์ดี เช็คพร้อมใช้ไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ อันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะ ไฮดรอลิกไวนะครับ จุดรั่วซึมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเรียบร้อยนะครับคันนี้ กรองเครื่องกรองไฮเปลี่ยนให้ครบเรียบร้อยนะครับระบบ สีเดิมให้ตัวรถสีเดิมนะครับ หัวด้านบนสีเดิมหมดนะครับ หลังคาดีไม่แตกนะครับ เก็บสีคานล่างให้ ดูรถข้างในต่อนะครับ คันนี้ขอบคุณลูกค้า จังหวัดอุดรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรมามัดจำ เมื่อวานนี้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเป็นรุ่น L2808 นะครับ คันนี้ L4 ไอ้33608นะครับยังว่างอยู่นะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่คู่หนึ่งครับหลังคาใหม่ รออะไรอยู่นะครับพอดีฝา ครอบเครื่องนะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ ถ้าอันนั้นคันนี้47นะครับ มาดูรถที่เก็บงานเตรียมส่งลูกค้านะครับลูกค้าที่มัดจำไว้ นี่เป็น47แรงนะครับ อันนี้เราเก็บให้สวยๆเลยนะครับ L4708 นะครับ ขาเอา1,400นะครับ เก็บรถเสียมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดนะครับ เช็คระบบใช้งานได้ทุกระบบนะครับคันนี้สนใจสั่งจอง เราเก็บสภาพให้สวยๆเลยนะครับอันนี้ นี่ก็ฝาก ไอ้นี่เดี๋ยวไปดูหน้าร้านอีกสักนิดนึงนะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ L3608 ไอ้ L3408 125,000 นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงใบ มีผ่านสำหรับใส่รถฟอร์ดนะครับ 29,000 ของ TT ลำนารายนะครับใหญ่ๆอุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีนะครับรถโรตารี่มือสอง สอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับ นี่ทางมาร้านนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นออกสกลนะครับไปทางพังโคนนะครับ จุดถังก็ถึงร้านพอดีนะครับร้านเรามีทั้งสองฝั่งฝั่งโน้นเป็นว.เจริญรถบ้านนะครับฝั่งนี้เป็นว.เจริญแทรกเตอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเบอร์โทรศัพท์ฝากทีนะครับ 085-087-6581 นะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ